สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆมาฝึกอ่าน หนังสืออ่านเพิ่มเติม มานะมานี ซึ่งใช้ในการเรียนการสอนภาษาไทย ระหว่างปีพุทธศักราช 2521 ถึงปีพุทธศักราช 2537 เป็นชุดแบบเรียนภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ บทที่ 10 ชูใจ เกา คอ สีเทา เบาเบา สีเทา ชูคอ พอใจ มานี หัวเราะ โต มาหา มานี มานี เกา หัว โต โต ชูคอ ดีใจ ชูใจ หัวเราะ มานี พอใจ แบบฝึก เกาะ กออเกาะ เจาะ จออเจาะ เดาะ ดออเดาะ เบาะ บออเบาะ เถาะ ถออเถาะ เสาะ สออเสาะ เหาะ หออเหาะ เงาะ งออเงาะ เยาะ ยออเยาะ เพาะ พออเพาะ ล้อ ลออเลาะ เมาะ มออเมาะ เคาะ คออเคาะ ทีเรา เกาหัว ตัวดำ จำเพาะ เลาะไป ในเกาะ ทะเลาะ เสาะหา ขาเดาะ เจาะดู ละเมาะ หัวเจาะ เคาะดู ถูเบาะ กะเทาะ ปีเถาะ เกาะขา พาเหาะ เงาะดี มีเมาะ เพาะชำ ทำเบาะ ใบเงาะ หัวเราะ สำหรับวันนี้ก็จบบทเรียนบทที่ 10 แล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ